วิตอร์ โรเก้จะโด่งดังบึ้มบั้มแน่นอนครับกระผม
วิตอร์ โรเก้ตัวใหม่ล่าสัตว์จากบราซิลของบาร์ซ่า บาร์ซ่าพรีออเดอร์ตัวเด็ดมาอีกแล้ว วิตอร์ โรเก้ จับจองก่อนมาหลายเดือน เพิ่งได้ฤกษ์ย้ายมาอย่างเป็นทางการ ไอ้หมอนี่ลำหักลำโค่นใช้ได้หนาแกร่งถึกเอาเรื่อง พอมาปั๊บ ทางสเปนตีข่าวว่าบาร์ซ่าเตรียมขายเลวานดอฟสกี้ เพื่อเปิดทางให้ไอ้หมอนี่ได้เฉิดฉายทันที อยากดูบอลชัดๆ ลื่นๆ ฟรีๆ แอดไลน์ไปที่ ดี เอ็น ดี บี ที่พวกเอ็งเห็นในโลโก้ โรเก้เดินทางมาถึงบาร์เซโลนาอย่างเป็นทางการแล้ว มารู้จักไอ้หมอนี่กัน นี่สกาวเขาบอกว่าเป็น new โรนัลโดเลยนะ ไม่ใช่โรนัลโดซาอู แต่เป็นโรนัลโดบราซิล เพราะพื้นเพใกล้เคียงกัน รูปร่างรูปทรงทางบอลดูดีมาก สื่อบราซิลขนานนามว่าเป็นเด็กมหัศจรรย์ แฟนบาร์ซ่าบอกตัวนี้อยู่ในระดับความหวังใหม่ ดาวยิงแห่งอนาคต โรเก้อายุแค่ สิบแปด เท่านั้น ค่าตัว สามสิบ ล้านยูโร ยังไม่รวม add-on สัญญาเซ็นยาวถึงปี สองพันสามสิบเอ็ด และมีค่าฉีกสัญญา ห้าร้อย ล้านยูโร โอ้แม่เจ้า ได้ค่าเหนื่อยไปเบาๆ หกหมื่นเจ็ดพัน ยูโรในทุก เจ็ด วัน มาถึงปั๊บทางบาร์ซ่ามอบเสื้อเบอร์ สิบเก้า ให้เบอร์นี้ คนล่าสุดที่ใส่ก็ไม่ใช่ใครที่ไหน นั่นคือเซคิโอ อาเกโร ตับจบในตำนานอาร์เจนตินานั่นเอง และเบอร์ สิบเก้า เนี่ย มันพิเศษไปกว่านั้น เพราะลีโอเนเมสซี่ ร่างดาวรุ่งก็เคยสวมใส่มัน นั่นคือคุณค่าที่บาร์ซ่ามองเห็นในไอ้หนุ่มคนนี้ ฉายาไอ้หมอนี่ดุดันน่ากลัวมาก ที่บราซิลเขาเรียกกัน พ่อเสือหนุ่ม จานไปดูไฮไลท์มาเด็ดเลยนะเว้ย โรเก้มันเล่นหน้าเป้าได้สะเดาจริงๆ เล่นคล้ายหลุยส์ซัวเรสเลย เพราะเน้นหนา เน้นบัง แล้วตะบันแม่งเต็มข้อ กล้ามเนื้อแกนกลางหมอนี่มันดีมากๆ balance ก็เยี่ยม แข็งแรงชิบหาย แล้วมันยิงได้ทุกแบบและแรงมาก ชวนให้นึกถึงอาเดรียโนของอินเตอร์มิลาน โรเก้เริ่มฉายแววโด่งดังเมื่อครั้งลงเล่นให้ครูไซโร เมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด เดบิวต์ตั้งแต่ สิบหก กับสโมสรเดียวกันกับโรนัลโดบราซิลด้วย แล้วย้ายมาเป็นดาวรุ่งที่โหดจัดที่แอตเลติโก ปาราเนเซ่ทีมคู่ปรับของสังกัดเก่า ก็มีดราม่ากันเล็กน้อย และได้มาตามรอยเอ็นฟิโนมิโนโรนัลโดบราซิล ที่เคยมาสดจัดชัดจริงที่บาร์ซ่าอีกด้วย ก็โยงกันว่าโรเก้คือนักเตะที่ดีที่สุด หลังจากหมดยุคของโรนัลโด ก็คาดการณ์กันนะว่าอาจจะมีโอกาสได้อวดฝีเท้าในวันพฤหัสบดีที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งตามโปรแกรมบอลบาร์ซ่ามีคิวลงเล่นเกมลาลีกากับบียาเรอัน ถ้าได้ลงนี่แรมเลย อยากดูชัดๆ สดจัดๆ ก็มาที่ดูหนังดูบอลนะจ๊ะ อยากดูบอลชัดๆ ลื่นๆ ฟรีๆ แอดไลน์ไปที่ ดี เอ็น ดี บี ที่พวกเอ็งเห็นในโลโก้